เทศบาลสองบ้านสะเดานั้นเรื่องชื่อ
โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดา สังกัดเทศบาลเมืองสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย
ดีมีปัญญาศรัทธาชน หงเหลืองเขียวปลิว
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการเสวนา เรื่องจากเส้นสายลายพฤกษาสู่ลายผ้าปะเต๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับการแลกเปลี่ยนแนวคิด พูดคุยประเด็นที่น่าสนใจ วันนี้ดิฉันนางปณีจุดเกลี้ยง รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ สำหรับผู้ร่วมเสวนาที่ให้เกียรติร่วมเสวนาพูดคุยวันนี้นะคะ ขอแนะนำนางสาวจันจิราพิทักษ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาค่ะ นางสาววิลาวัลย์ นินบรรจง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นางสาวพัฒนวดีโพทอง ครูผู้สอนรายวิชาทัศนศิลป์ นายชิติพัฒน์ บุญภักดี ครูผู้สอนรายวิชานาฏศิลป์ นายนนทวัฒน์ชูทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และวันนี้นะคะ เรามีพิธีกรรับเชิญสัมภาษณ์นะคะ นางสาวบุญกิจเบนเหล็ก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ นายอาฟิศ ไพชำนาญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ และแขกผู้มีเกียรติสองท่านบนเวทีนะคะ นางกุลธิดาอุไรรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาค่ะ นางวิภารัตน์ประเทศ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการเสวนาของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดา เรื่องจากเส้นสายพฤกษาสู่ลายผ้าปะเต๊ะค่ะ ขอเรียนเชิญพิธีกรรับเชิญค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลาของการเสวนาเรื่องจากเส้นสายพฤกษาสู่ลายผ้าปาเต๊ะนะคะ ขออนุญาตสอบถามท่านแรกนะคะ ท่านผอ.จันจิราพิทักษ์ค่ะ อยากจะสอบถามท่านว่าที่มาของผ้าลายปาเต๊ะรวมไปถึงแรงบันดาลใจ เทคนิควิธีการที่นำมาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นผลงานศิลปะที่มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีอะไรบ้างและเป็นอย่างไรคะ
ค่ะขอบคุณพิธีกรนะคะวันนี้น้องม สี่นะคะทำหน้าที่พิธีกรในการเสวนาก็สำหรับที่มาและแรงบันดาลใจของลายผ้าปาเต๊ะมะเขือพวงของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดานะคะ สืบเนื่องจากโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาเราทำหน้าที่ในการสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะซึ่งเราได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริมาแล้วในขั้นการรับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริก็จะเป็นผลงานการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์ที่จะมีน้องนักเรียนนะคะ ทุกระดับที่ได้จัดการเรียนรู้บูรณาการโดยคุณครูกลุ่มสาระศิลปะนะคะแล้วน้องๆก็จะมีผลงานซึ่งเป็นที่ประจักษ์ของชุมชนเวลาเรามีงานต่างๆนะคะก็จะนำภาพวาดทางพฤกษศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นพืชศึกษาหรือพืชสำรวจในโรงเรียนซึ่งเรามีหลายชนิดมากนะคะตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าชนิดแล้วนะคะนักเรียนก็จะสามารถวาดภาพทางพฤกษศาสตร์เนี่ยค่ะออกมาเป็นชิ้นงานผลงานต่างๆเยอะนะคะแล้วก็ ชุมชนต่างๆก็ชื่นชมนะคะทีนี้พอโรงเรียนดำเนินงานรักษามาตรฐานจากระดับป้ายสนองพระราชดำรินะคะมาจนถึงระดับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งก็มีแนวคิดว่าเราควรที่จะต่อยอดนะคะควรจะต่อยอดผลิตภัณฑ์ชิ้นงานต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนของระดับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งอะค่ะมันจะมีการจัดการเรียนรู้ที่เรียกว่าสามสาระก็คือธรรมชาติแห่งชีวิตสรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยวแล้วก็ประโยชน์แท้แก่มหาชนก็มีแนวคิดว่า ผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนเขาเรียนจากการบูรณาการในกลุ่มสาระต่างๆนะคะทุกกลุ่มสาระมันมีอะไรที่เราควรจะต่อยอดไปจนถึงที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้นะคะก็นึกถึงในส่วนของ ภาพวาดนะคะภาพวาดทางพฤกษศาสตร์ซึ่งเด็กๆเขามีผลงานที่เชิงประจักษ์อยู่แล้วนะคะทีนี้พืชศึกษาของเราก็ชัดเจนว่าเป็นมะเขือพวงนะคะจริงๆเราตอนนี้เรามีสองชนิดนะคะก็คือมะเขือพวงกับกระเจี๊ยบแดงแต่ตอนที่ เรา เข้ารับการประเมินในระดับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่งนะคะเราใช้พืชศึกษามะเขือพวงในการ ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะในการเรียนรู้สามสาระก็ เลยให้แนวคิดกับทางกลุ่มสาระศิลปะนะคะว่า ทำอย่างไรให้ภาพวาดทางพฤกษศาสตร์นะคะมันเกิดมาเป็นชิ้นงานที่สามารถนำไปใช้แล้วก็ทำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนได้นะคะเพราะว่าเป็นแค่ภาพวาดมันก็ยังไม่เกิดประโยชน์นะคะก็ไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของประโยชน์แท้แก่มหาชนได้ก็เลยคุยกับทางกลุ่มสาระศิลปะว่าถ้าเป็นผ้าลายปาเต๊ะซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้เรา เราสามารถจะทำมะเขือพวง ให้มันบูรณาการเข้าไปในการสอนวิชาศิลปะแล้วออกมาเป็นลายผ้าปาเต๊ะได้หรือไม่นะคะ ก็กลุ่มสาระศิลปะก็ได้นำไปจัดการเรียนการสอนนะคะ มีการจัดทำเป็นชุดฝึก จัดทำเป็นชุดสื่อนะคะ แล้วก็คุณครูก็ได้นำไปจัดการเรียนการสอนจนเกิดมาเป็นลายผ้าปาเต๊ะ แล้วก็ต่อยอดมาเป็นชิ้นงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ผ้าปาเต๊ะค่ะ
ครับ จากที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ท่านได้กล่าวถึงที่มาและแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะนะครับ ซึ่งลายผ้าปาเต๊ะนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดของน้องๆ โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอสอบถามครูวิลาวัลย์ นินบรรจงนะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในการถ่ายทอดความงดงามของลายเส้นให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ คุณครูมีเทคนิคอย่างไรบ้างครับ และมีแรงบันดาลใจในการให้น้องๆได้เรียนรู้ในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับพิธีกรเช่นกันนะคะ ก็ในส่วนที่ผอได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าในส่วนของการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์เนี่ยในฐานะครูผู้สอนนะคะก็ได้มีการวิเคราะห์นะคะโครงสร้างจนออกมาเป็นหน่วยการเรียนรู้นะคะที่ได้บูรณาการเข้าไปในการเรียนการสอนนะคะการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์นะคะที่คุณครูได้ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะก็เราจะนำเรื่องของความรู้หลายๆอย่างมาบูรณาการด้วยกันนะคะเช่นความรู้เรื่องของทัศนธาตุนะคะบูรณาการกับการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นรากรูปลักษณ์ตั้งแต่ รากลำต้นใบดอกผลอันนี้คือนักเรียนเขาจะได้เรียนในลักษณะตรงนี้มาแล้วจากนั้นนะคะเหมือนที่ผอ.กล่าวอีกว่าเรามาออกแบบเป็นลายผ้าปาเต๊ะก็คือได้ได้คิดในในของการออกแบบการเรียนรู้ว่าเราจะจัดกิจกรรมยังไงนะคะที่ว่าสามารถนำ การวาดภาพทางพฤกษศาสตร์เนี่ยมาสู่เป็นชิ้นงานที่ก่อเกิดประโยชน์ได้ก็เลยว่าเลือกที่จะเป็นลายผ้าปาเต๊ะนะคะก็มีการออกคุณครูได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะในส่วนของคุณครูเองก็คือมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างการวาดภาพทางพฤกษศาสตร์นะคะหรือว่าเป็นผลงานของลายผ้าปาเต๊ะนะคะที่ให้นักเรียนได้ศึกษาจากนั้นก็ออกแบบชุดฝึกนะคะเด็กก็จะนำความรู้ที่เรียนเนี่ยค่ะมาบูรณาการแล้วก็สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานชิ้นนี้ออกมาได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครูวิลาวัลย์ นินบรรจงมากๆเลยครับสำหรับแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะของครูคุณครูนะครับ ซึ่งจัดทำเป็นสื่อต่างๆเกี่ยวกับภาพวาดเกี่ยวกับพืชศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองนั่นเองครับ
ค่ะ และสำหรับคุณครูพัฒนวดีล่ะคะ คุณครูมีแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดความงามของลายเส้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ และคุณครูมีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างคะ
ตอนแรกครูจะให้ปกติจะให้นักเรียนวาดเป็นรูปกายภาพหรือว่าเหมือนจริง เรียกว่า realistic มันเป็นวาดรูปมะเขือพวงโดยเฉพาะ ต่อมามีแรงบันดาลใจจากท่านผอซึ่งเราจะมีสร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถเห็นได้ชัดว่านี่คือโรงเรียนเทศบาลสอง จึงมีการคิดโดยสงขลาหรือสะเดาอยู่ในโซนด้านล่างของประเทศไทย สิ่งเดียวที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์โดยไม่ซ้ำของคนอื่นได้คือผ้าปาเต๊ะ และอีกอย่างโรงเรียนเรามีทั้งพุทธมุสลิมและอีกหลายศาสนา สิ่งที่เราสามารถสื่อได้อย่างมากของเราก็คือผ้าปาเต๊ะ ซึ่งชาวพุทธก็ใส่ได้ มุสลิมก็ใส่ได้ แต่ถามว่าก่อนจะมาเป็นเป็นผ้าปาเต๊ะจริงๆก็เป็นรูปเหมือนจริงมาเป็นรูปการ์ตูน และสุดท้ายตกผลึกโดยได้รบกวนจากหลายๆท่านมาพัฒนาเป็นภาพผ้าปาเต๊ะที่สามารถออกเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างมีคุณภาพและลายผ้าที่ค่อนข้างมีความสวยงามค่อนข้างเยอะ จึงมาที่นี้ต้องขอบคุณนักเรียนหลายๆท่านที่ว่าช่วยกันกลั่นกรองและพัฒนาสิ่งสิ่งนี้ให้ทรงคุณค่าและเป็นที่ยอมรับในสังคมตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบที่คุณครูพัฒนวดีได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นคำตอบที่ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วท่านแล้วทั้งสองท่านนะครับได้เรียนวิชาทัศนศิลป์มีส่วนร่วมในการออกแบบผ้าลายลายผ้าปาเต๊ะมีวิธีการหรือเทคนิคอย่างไรบ้างครับรวมไปถึงแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะด้วยครับ
ก็เอ่อจากที่พวกผมนั้นได้เรียนรายวิชาทัศนศิลป์บวกกับการวาดภาพตามหลักพุทธศาสตร์ จึงได้มองเห็นว่าการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะนั้นเหมาะสำหรับการนำการวาดภาพตามหลักพุทธศาสตร์ในเรื่องของด้านรูปลักษณ์มานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรากลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ดนะครับ มาใส่เป็นลวดลายต่างๆ บนลายผ้าปาเต๊ะครับ
แล้วคุณครูชิติพัฒน์นะครับมีเอ่อแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างครับในการออกแบบเกี่ยวกับลายผ้าปาเต๊ะครับ
จริงๆ ถ้าเป็นในส่วนของกับผมนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะออกมานะครับก็ได้มีการประชุมนะครับมีการพูดคุยกันว่าจะนำการผลิตภัณฑ์นี้ออกมาให้มันเป็นสื่อชัดเจนได้อย่างไรเหมือนที่ครูพัฒนวดีได้แจ้งนะครับว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ทั้งพหุวัฒนธรรมในอำเภอสะเดานะครับสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้ได้นะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมหรือว่าชาว นับถือจีนนะครับ ก็สามารถใส่สิ่งต่างๆนี้ได้ ก็ได้กลั่นกรองมาเป็นผ้าปาเต๊ะซึ่งสิ่งที่สามารถให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือมะเขือพวงที่เป็นพืชศึกษาของโรงเรียน ได้นำบูรณาการผ่านรายวิชาศิลปะนะครับ แล้วก็มีการออกแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กิ๊บติดผมนะครับ ร่มหรือแม้กระทั่งพัดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ชัดเจนขณะนี้ ได้มีการเรียนได้มีการทดลองผิดลองถูกมันหลายครั้งนะครับ ที่จะสามารถสื่อจะให้ทำยังไงก็ได้ให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันชัดเจนจนถึงเป็นลายผ้าปาเต๊ะมะเขือพวงเป็นปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบจากคุณครูชิติพัฒน์นะคะ จากที่ท่านผอ คุณครูและนักเรียนได้ช่วยกันออกแบบลายผ้าปาเต๊ะอย่างสร้างสรรค์เป็นที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาเป็นอย่างยิ่งค่ะ ดิฉันเริ่มหวงแหนในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะแล้วล่ะค่ะ ขอสอบถามข้อมูลจากท่านผอนะคะ ทางโรงเรียนมีการจดลิขสิทธิ์ในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับเรื่องของการจดลิขสิทธิ์นะคะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นว่าตอนนี้เรากำลังทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ เราต้องการต่อยอดในส่วนของทัศนศิลป์ไปสู่ดนตรีนาฏศิลป์ก็คือต้องการให้เด็กนำไปใช้ในการแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นพัดก็คือต่อยอดในเรื่องความคิดในด้านของพหุวัฒนธรรมเมื่อกี้ก็คือเป็นการแสดงคล้ายๆชุดตาลิกิปัตหรือระบำร่มหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งเหล่านี้ออกมา แต่ปรากฏว่าพอเราต่อยอดออกมาสู่ดนตรีนาฏศิลป์แล้วกลายเป็นได้รับความสนใจจาก ประชาชนต่างๆที่เราไปจัดนิทรรศการจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นจองล่วงหน้านะคะ จองล่วงหน้าก็เลย มีการสั่งทำนะคะ เผยแพร่บางที่ก็มาขอซื้อเป็นสื่อเพื่อที่จะนำไปให้กับคุณครูแล้วก็นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้เมื่อเรามีการแพร่หลายไปขนาดนี้ค่ะ ล่าสุดก็ได้ไปจัดนิทรรศการที่จังหวัดนครราชสีมาก็ มีคนติดต่อขอซื้อไปเยอะนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราควรมีการจดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าลายนี้ก็เป็นลายเฉพาะของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดานะคะ ก็เลยได้ดำเนินการให้มอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มสาระก็คือคุณครูวิลาวันนะคะ ไปติดต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ก็มีการ ยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็จัดประกวดค่ะ จัดประกวดลายผ้าโดยคุณครูและก็นักเรียนในโรงเรียนนะคะ เมื่อเราได้ชื่อจากการประกวดเรียบร้อยแล้วก็เสนอไปจดลิขสิทธิ์ ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ตอนนี้ ในขั้นของเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ รอประกาศผลอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งลายผ้าที่เราขอจดลิขสิทธิ์ซึ่งมาจากการประกวดของคุณครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาก็คือลายพวงพฤกษาสิรินธรค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบจากท่านผอมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะขณะนี้พวกเราก็ยังอยู่ในตอนการจดลิขสิทธิ์นะคะขอสอบถามคุณครูวิลาวันนะคะ คุณครูวิลาวันอยากจะเพิ่มเติมในการจดลิขสิทธิ์หรือหลักฐานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการขอจดลิขสิทธิ์นะคะเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการ ยื่นแบบฟอร์มไปก่อน ซึ่งในแบบฟอร์มเนี่ยก็คือเราก็จะกรอกรายละเอียดข้อมูลนะคะในส่วนของ เขาเรียกลักษณะว่าลายผ้าปาเต๊ะของเราเนี่ยจะอยู่ในด้านอะไรนะคะเราก็ได้มีการ วิเคราะห์แล้วก็ยื่นเอกสารตามที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาต้องการจน ขั้นตอนที่หนึ่งไม่เรียบร้อยก็ มีการแก้ไขกลับมานะคะไปจนกระทั่งมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่ที่ รวมทั้งชื่อที่ที่ขอตั้งชื่อนะคะเราก็กังวลว่าชื่อ จะผ่านไหมนะคะก็ได้มีการพูดคุยประสานงานจน เรียบร้อยว่าชื่อที่เราตั้งเนี่ยสามารถใช้ได้จากนั้นก็เป็นการขั้นตอนสุดท้ายก็คือในส่วนของเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เราได้ทำแล้วก็เราก็ต้องส่งเอกสารแล้วก็รูปจริงๆนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราเกิดมาจริงๆเนี่ยส่งไปให้เขาอีกรอบนึงจนสุดท้ายก็คือเอกสารเหมือนที่ท่านผอ.บอกก็คือเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วก็คือรอประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบจากคุณครูวิลาวันมากๆเลยนะคะ จากการออกแบบผ้าลายปาเต๊ะขั้นตอนการจดลิขสิทธิ์ของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาได้เป็นชิ้นงานผ้าลวดลายมะเขือพวง พืชศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากการที่คุณครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชน ตอนนี้เราได้ รับการพิจารณาแล้วค่ะ
จากการเสวนาในวันนี้นะคะ จากเส้นสายพฤกษาสู่ลายผ้าปาเต๊ะนะคะคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนนะคะ ก็ได้ได้ร่วมกันคิดแล้วก็ส่งชื่อนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอการพิจารณาคัดเลือกตามที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งนะคะ ตอนนี้เราได้คัดเลือกแล้วก็ขอลิขสิทธิ์ชื่อว่า พวงพฤกษาสิรินธรแล้วก็มี อีกสองชื่อที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือก เด็กนักเรียนและก็คณะครูผู้ปกครองเนี่ยค่ะ ส่งรายชื่อมาเข้ารอบหลายรายชื่อมากได้รับการพิจารณาสามรายชื่อนะคะ พวงพฤกษาสิรินสิรินธรกำลังรอผลประกาศลิขสิทธิ์นะคะ แล้วอีกสองชื่อก็คือพวงอำพันธ์มรกต พวงพฤกษาสะเดา หลังจาก จบช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีต่อด้วยช่วงที่สอง เราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์สำหรับ นักเรียนคณะครู ตัวแทนครูตัวแทนนักเรียนที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทาง โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาต้องขอขอบพระคุณ ผู้ร่วมเสวนาทุกท่าน แขกท่านผู้มีเกียรติ และพิธีกรรับเชิญค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับช่วงที่สองนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดา ซึ่งวันนี้เป็นการเสวนาในหัวข้อ การตั้งชื่อลายผ้าปาเต๊ะจากพืชศึกษามะเขือพวง สำหรับผู้มีเกียรติที่มาร่วมในการเสวนาพูดคุยดังนี้ค่ะ คุณครูมนติชาเสนขาว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดาค่ะ นายธงชัย จันดากุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง คุณครูประจำชั้น คุณครูวันดีหายีสมันค่ะ เด็กหญิงศิวรักษ์มาสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม คุณครูวิลาวันนินบรรจงค่ะ คุณครูประจำชั้นค่ะ และพิธีกรรับเชิญในวันนี้ นางสาวบุญกิฟเบลเล็ตค่ะ นายฮาฟิซ ไพชำนาญค่ะ และแขกผู้มีเกียรติสองท่านที่มาร่วมในการเสวนาในวันนี้นะคะ นางกุลธิดาอุไรรัตน์ค่ะ และนางวิภารัตน์ประเทศค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณ เพ็ญศรีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และในเวลาถัดไปขอมอบเวทีในการเสวนาให้กับพิธีกรรับเชิญค่ะ
โดยหัวโดยหัวข้อแรกในวันนี้นะครับ เป็นการเสวนาในหัวข้อเรื่อง การตั้งชื่อลายผ้าปาเต๊ะเพื่อศึกษามะเขือพวง โดยมีชื่อว่า พวงพฤกษาสิรินธร ในงานสวนพฤกษศาสตร์ระดับเกียรติบัตรขั้นที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสองบ้านสะเดา จากนวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สู่สาระประโยชน์แท้แก่มหาชน ซึ่งผู้ร่วมตั้งชื่อทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ ได้ให้เกียรติมาอยู่กับพวกเราในการเสวนาในวันนี้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามท่านแรกนะคะ คุณครูมนสิชาสินขาวค่ะ อยากจะสอบถามท่านว่าคุณครูมีแแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อผ้าลายปาเต๊ะหรือมีแนวคิดในการที่ตั้งชื่อลายปาเต๊ะพวงพฤกษาสิรินธรอย่างไรคะ
การตั้งชื่อลายผ้า ปาเต๊ะนะคะได้มาจากการที่เราทำงานจนตกผลึกในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ที่ตั้งไว้นะคะลายผ้านะคะชื่อว่าพวงพฤกษาสิรินธรซึ่งขมวดคำสามคำมารวมอยู่ด้วยกันคำแรกคำว่าพวงมาจากพืชศึกษาของโรงเรียนคือมะเขือพวงคำที่สองพฤกษามาจากต้นไม้ที่มีอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนส่วนคำที่สามสิรินธรมาจากพระนามเดิมของสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในความคิดเห็นของข้าพเจ้านะคะ คำว่าพวงพฤกษาสิรินธร หมายถึงนะคะ การน้อมนำพระราชดำริของพระองค์ท่าน มาอนุรักษ์ พฤกษานานาพันธุ์ มารวมอยู่ด้วยกันในโรงเรียนนะคะและอยู่คู่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ตลอดไปค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบจากคุณครูมนต์ศิชราสิงห์ขาวนะคะ
ครับคำถามต่อไปนะครับ แล้วน้องธงชัยนะครับมีแรงบันดาลใจในการออกแบบลายผ้าปาเต๊ะ พวงอำพันมรกตอย่างไรบ้างครับ
ครับแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อลายผ้าปาเต๊ะลายมะเขือพวงว่าอำพันมรกต มีอยู่สองเหตุผลครับ เหตุผลแรกเป็นความชอบส่วนตัวผมเอง กับเหตุผลที่สองเป็นตัวของ พืชมะเขือพวงครับ ในความชอบส่วนตัวของผม ผมตั้งว่าอำพันครับ ตัวอำพันคือยางไม้ฟอสซิลครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบ ตัวอำพันเนี่ยมันมีความหมายในด้านของคำว่าความอบอุ่น ความงดงามและความล้ำค่าครับ แล้วก็สีของตัวอำพันเป็นสีเหลืองส้ม ที่คล้ายๆสีของเกสร ดอกไม้ของมะเขือพวงครับ ส่วนสองคือ ตัวของมะเขือพวงครับ ผม ตั้งเป็นมรกตครับ เนื่องจากต้นของมะเขือพวงและใบกับดอกเอ้ยขอโทษครับ กับ ลูกของมะเขือพวงมันเป็นสีเขียวครับ ผมจึงตั้งว่ามรกตครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องธงชัยมากๆเลยนะครับซึ่งแรงบันดาลใจของน้องธงชัยนะครับเกิดจากความชอบส่วนตัวของน้องธงชัยครับซึ่งคำถามต่อไปนะครับ คุณครูประจำชั้นของน้องธงชัยนะครับมีแรงบันดาลใจและก็แนวทางอย่างไรบ้างครับที่ทำให้น้องธงชัยนะครับออกแบบลายผ้าปาเต๊ะพวงอำพันมรกตครับ
ค่ะสำหรับในฐานะครูประจำชั้นนะคะ เมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมนะคะ ก็จะแจ้งนักเรียนไปทุกครั้งนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เหมือนกันนะคะ กิจกรรมตั้งชื่อ ผ้าลายปาเต๊ะนะคะ ตอนแรกเนี่ยนักเรียนเขายังเห็นภาพ ผ้าลายปาเต๊ะไม่ชัดนะคะ คุณครูก็เลยพานักเรียนเนี่ยไปไปดู ผ้าจริงๆเลยนะคะ จากผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะพอนักเรียนเขาเห็นเนี่ยเขาก็สังเกตว่าในตัว ผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันมีสีเหลือง สีทอง แล้วก็สีเขียว เขาก็เลยเอาจุดตรงนี้ค่ะ ไปหาชื่อแล้วก็ตั้งชื่อจนได้ชื่อมาว่าอำพันมรกตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ และน้องอีกหนึ่งท่านนะคะ น้องเสวลักษณ์มาสุขนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามค่ะ อยากจะสอบถามน้องว่าน้องมีแรงบันดาลใจอย่างไรคะที่ทำให้เกิดการตั้งชื่อว่า พวงพฤกษาสะเดา
ค่ะ แรงบันดาลใจของหนูนะคะ ก็ได้ปรึกษาตอนที่โรงเรียนนะคะ ให้ตั้งชื่อเกี่ยวกับ ลายผ้านะคะ แล้วก็ มีความชอบเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ คำว่าพวงพฤกษาสะเดานะคะคำว่าพวงเป็นพืชศึกษาของโรงเรียนค่ะ คำว่าพฤกษาเป็นชื่อของพืชพันธุ์ไม้ค่ะ สะเดาหนูมีความเห็นว่าเพื่อจะได้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสะเดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบจากน้องเสวลักษณ์นะคะ และลำดับถัดไปนะคะขอสอบถามคุณครูประจำชั้นของน้องเสวลักษณ์ค่ะ ว่ามีแรงบันดาลใจในการที่ทำให้น้องตั้งชื่อพวงพฤกษาสะเดาอย่างไรคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของครูประจำชั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือให้คำปรึกษา คือน้องอ่ะเป็นคนที่ชอบตั้งชื่อหรือว่าชอบแต่งกลอนนะคะ แล้วก็ในในห้องเนี่ยก็ได้มีหลายชื่อด้วยกัน แต่ว่าในส่วนของตัวน้องเองเนี่ยพอส่งชื่อมานะคะ คุณครูก็จะให้ concept สำคัญไปก่อนนะคะว่า ลายผ้ามะเขือพวงที่ที่เราเห็นนะคือให้ดูสื่อก่อนนะคะ ดูสื่อก่อนว่า ในตัวของลายผ้าปาเต๊ะมีอะไรบ้าง จากนั้นก็ให้ concept เป็นภาพรวมว่าเราควรจะเอาชื่อเนี่ยที่มาจากในตัวอะไรที่มีในลายผ้าปาเต๊ะก็จะมีมะเขือพวงมีสียังไงนะคะ จากนั้นก็ให้เขาคิดออกมาเป็นคำ แล้วก็ในส่วนของอีกคำหนึ่งก็คืออยากให้เขาเน้นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนเรา ก็คือเราอยู่อำเภอสะเดา ก็เลยให้ให้คล้ายๆกับแนะนำไปว่าน่าจะมีคำว่าสะเดาไหมในในรายชื่อของเขา เขาก็เลยไปคิดแล้วก็คุณครูก็ช่วยขัดเกลาออกมาเป็นคำว่าพวงพฤกษาสะเดาค่ะ
ครับขอบคุณครูวิลาวัลย์มากๆเลยครับ
ค่ะ จากที่ทุกท่านได้กล่าวมานะคะ การตั้งชื่อลายผ้าปาเต๊ะนะคะ ก็จะมีชื่อพวงพฤกษาสิรินธร พวงอำพันมรกต และพวงพฤกษาสะเดานะคะ ถือว่าเป็นชื่อที่สามารถสะท้อนถึงความงดงามของผ้าปาเต๊ะได้ดีเยี่ยมเลยนะคะค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ทางผู้ดำเนินรายการนะคะ ขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานางสาวจันจิราพิทักษ์ค่ะ ขอมอบรางวัลให้กับคุณครูมนปิชาสิงห์ขาวค่ะ โดยมีชื่อว่าพวงพฤกษาสิรินธรค่ะ ค่ะ นายธงชัยจันดากุล และคุณครูประจำชั้น คุณครูวันดีไหหสมันค่ะ มาในชื่อของพวงอำพันมรกตค่ะ และเด็กหญิงศิวรักษ์มาสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม คุณครูประจำชั้น คุณครูวิลาวันเย็นบรรจง มาในชื่อของพวงพฤกษาสะเดาค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มอบรางวัลให้กับผู้ที่ตั้งชื่อลายผ้าปาเต๊ะพืชศึกษามะเขือพวงนะคะ ซึ่งชื่อที่ทั้งสามท่านได้ตั้งมาถือว่ามีความหมายและมีเอกลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นวัฒนธรรมและความเป็น มะเขือพวงให้เห็นได้ชัดเลยนะคะค่ะสุดท้ายนี้ทางผู้ดำเนินรายการขอขอบคุณผู้ร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีปัญญาศรัทธาชน คงเหลืองเขียวปลิว